อัจฉริยะ เชื่อมือถือแซนกระติกมีอะไรน่าสงสัยก่อนแม่แตงโมจะถอนฟ้อง ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมมีรายงานว่าแม่แตงโมได้ยื่นหนังสือถอนฟ้องคดีแตงโมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยถอนฟ้องเมื่อประมาณสองวันที่ผ่านมา ทั้งนี้ศาลจังหวัดนนทบุรีมีการนัดไต่สวนคำฟ้องในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่จะถึงนี้ก็จะยุติลงเมื่อมีการถอนฟ้อง และเมื่อวันนี้ หก กรกฎาคม อัจฉริยะได้ให้สัมภาษณ์ว่าพนักงานสอบสวนให้คนบนเรืออย่างแซนและกระติกส่งมอบโทรศัพท์มือถือเพื่อนำไปตรวจสอบข้อมูล แต่ทั้งสองคนไม่ยอม ตนจึงมาร้องให้มีการสืบสวนสอบสวนตามมาตรา หนึ่งหกเก้า ที่เขาขัดคำสั่งพนักงานอัยการ มาตรา หนึ่งสี่สาม หากไม่ดำเนินตนเองก็จะดำเนินการกล่าวโทษตำรวจ ยี่สิบ นาย และมือถือที่สงสัยเชื่อว่ามีเพราะพนักงานอัยการเขามีความสงสัยว่ามือถือของทั้งสองคนเขาให้ปอท.เป็นคนทำ คือตำรวจส่งให้ปอท.มันมีข้อมูลบางอย่างถูกลบออกไป ท่านพนักงานก็อยากจะให้หน่วยงานกลางกระทรวงยุติธรรมมากู้ข้อมูลและตรวจสอบใหม่อีกครั้ง ซึ่งมีข้อมูลสำคัญที่เชื่อได้ว่าหากมีการตรวจสอบใหม่มันจะสิ้นสงสัยเรื่องเหตุการณ์บนเรือ เพราะสิ่งที่ร้องขอให้ตรวจสอบคือวันก่อนเกิดเหตุ วันเกิดเหตุ แล้วก็หลังเกิดเหตุ ที่เป็นสาระสำคัญของคดีนี้ แต่ถ้าเขาจะมาอ้างสิทธิตามรัฐธรรมนูญเขาอ้างไม่ได้ เพราะมันเป็นความผิดตามกฎหมาย แต่หากโทรศัพท์มือถือของสองคนนี้ไม่มีอะไร ควรส่งมอบให้ไม่ใช่มาอ้างสิทธิตามรัฐธรรมนูญ เพราะพนักงานต้องการปฏิบัติตามคำสั่งมาตรา หนึ่งสี่สาม ที่เป็นคำสั่งของพนักงานอัยการ หากไม่ปฏิบัติตามจะโดนมาตรา หนึ่งหกเก้าเขาเป็นคนปล่อยมือถือให้แต่แรก หลายคดีจะเห็นได้ว่าการค้นโทรศัพท์มือถือต้องให้ศาลเป็นผู้ตัดสินก่อน ถ้าไม่ตรวจมือถือก็ไม่สามารถสั่งดำเนินคดีได้ มั่นใจว่าเลื่อน พนักงานอัยการคงไม่ยอม ไม่อย่างนั้นเลื่อนสั่งฟ้องออกไปอีก เพื่อให้สิ้นข้อสงสัย ถ้าไม่มีอะไรอัยการคงไม่สั่ง ถ้าไม่มีอะไรไม่สั่งมาแน่นอน และมีการสั่งถึงสองครั้ง เท่าที่จำได้ แต่พนักงานสอบสวนไม่ยอมดำเนินการ วันนี้เรามาดูเลยว่าสองคนนี้ไม่ให้ตรวจมือถือ แปลว่าเกี่ยวข้องกับคดีเป็นสองคนนี้หรือเปล่า ตอบไม่ได้ ตอบแบบนี้เดี๋ยวจะโดนฟ้อง มันเสี่ยงฟ้องหมิ่นประมาท เราไม่ตอบดีกว่า แต่เชื่อว่าไม่มีอะไร คงไม่สั่งถึงสองครั้ง แล้วทำไมไม่ให้ปฏิบัติตามกฎหมาย